มาค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคลิปนี้มีโชค เอฟ ซี แฟนคลับห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะพี่น้อง คลิปนี้มีโชคอีกแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนนี่เตรียมปากกามาจดเลย บอกเลยนะคะว่าสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอาเป็นอย่างคือว่าจังสันค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็มักสิแบบได้ตัวเลขมากับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วเพิ่นก็มักเอามาแบ่งปันให้เฮาในเบิ่งนำวันเถาะนี่คือพ่อกานต์ชัยแบบถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าใกล้ชิดกับอุ๋งอิ๋งซะเป็นส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วพ่อเพิ่นได้ตัวเลขเกี่ยวของกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นก็บ่ลืมที่สิเอามาบอกเอามาแบ่งปันเฮาวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนี่ละหลายคนก็พากันอ่าว่าเป็นเสียงเดียวกันพี่น้องว่าพ่อกานต์ชัยถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้บอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปสะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วสิมาเว้ารายละเอียดสู่พี่น้องฟัง แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเด้อค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะพี่น้องเป็นหยังคือว่าจังซั่นสำหรับคลิปที่สิขึ้นให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งต่อไปนี้เชื่อว่าหลายคนส่วนมากละไปก็คือสิเบิ่งบ่ชัดนะคะแอดมินตอนแรกก็ยังเบิ่งบ่ชัดค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าพอได้เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นตัวใด เอาเดี๋ยวสิมาบอก เอฟ ซี แฟนคลับอีกทีหนึ่งแล้วก็สิเว้ารายละเอียดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะ เอาไปเบิ่งคลิปซะก่อนนะคะ
เลือกเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาเออแล้วก็เฉียออกมาใบหนึ่ง
ไม่ยังอ่ะ
เจิมบัตรให้ให้เพิ่นเจิมบัตรให้
สวัสดีประการครับผมไม่เจอกันนาน
สวัสดีครับ ลูกสาวเจิมให้หนึ่งใบ
โอ้บัตรลำเพลินโชว์บ่
แมน
เออ
เฮงเฮงปังปัง
ดังๆเลย
โอ้ข่อยเมื่อยไม่ได้บ่ไปได้มั้ยนี่
ห่านประคุ้มเงาเลยเนาะ
สวยไปดูอย่างไปสิพรุ่งนี้ครับไปดูไป
สุดยอดอีหลีสมศักดิ์ศรีสมฐานะสมบ้านสมเฮียนสม
ไหนมาแล้วครับพี่น้อง
ล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดเรียกได้ว่าสุดปังจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับนี่ละทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องได้ให้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเจิมบัตรงานให้วันเถาะนะคะ งานอีหยังวะติก็เป็นบัตรหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละค่ะพี่น้องนี่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนอาจจะยังบ่รู้เดี๋ยวสิบอกการบอกงานจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งใน Facebook ส่วนตัวของทางด้านพ่อกานต์ชัยพี่น้องก่อนอันนี้เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็นี่นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า บัตรพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับนะคะคอนเสิร์ตการกุศล สอง มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด หวัดดีครับ หรือใครอยากร่วมทำบุญก็เรียนเชิญเลยนะครับ ฝากแนเด้อครับพันนะพี่น้องเป็นจังใดนี่ล่ะสำหรับในวันที่สองมีนาคมค่ะพี่น้องทางด้าน พ่อกานต์ชัยนี่ล่ะเอิ้นว่าอ่าได้มีการจ้างพี่น้องจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนแรกนี่ว่าสิจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยนึงแต่ว่าย้อนว่าคิวบ่ว่างวันเถาะก็เลยนี่ล่ะได้มีการมาจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์แทนวันเถาะก็ถือว่าเป็นองค์กรเดียวกันจ้างวงใดก็ซ้ำเป็นวงเดียวกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะก็ได้มีการจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะนี่สิไปทำการแสดงอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาโพใต้ค่ะพี่น้องตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่สองมีนาคมนี้ค่ะพี่น้องนะคะก็นี่แหละสำหรับคนที่ สนใจบัตรวันเถาะก็สามารถโอนไปบัญชีของทางนั้นพ่อกานต์ชัยได้นะคะแอดมินก็บ่ขอเอ่ยในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะเข้าไปเบิ่งใน Facebook ของทางนั้นพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องเพิ่นสิมีเอิ้นมาเป็น เป็นหมายเลขบัญชีเพิ่นสั่นกะสั่น เอฟ ซี แฟนคลับก็ลองทักหาเพิ่นเบิ่งว่าสนใจบัตรงานวันที่สองจังซี่ล่ะก็เป็นอ่าคอนเสิร์ตการกุศลวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่สนใจพี่น้องก็ติดต่อทางนั้นพ่อกานต์ชัยไปได้นะคะอ้าวนี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะทางนั้นพ่อกานต์ชัยเพิ่นสิได้มีการจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงในวันที่สองมีนาคมปีหน้านี่ละนะคะแล้วทางนั้นพ่อกานต์ชัยก็ได้มีการให้น้องอุ๋งอิ๋งเจิมบัตรให้ค่ะพี่น้องแล้วนะคะพ่อกานต์ชัยเพิ่นบ่ได้เลือกได้ว่าให้อุ๋งอิ๋งจองให้อุ๋งอิ๋งเจิมใบนี้ใบนี้เด้อพ่อกานต์ชัยเพิ่นบ่ได้บอกแต่เหมือนกับว่าให้อุ๋งอิ๋งเลือกเองเลยเลือกมาสักหนึ่งใบจังซี่แหมแล้วอุ๋งอิ๋งน้องก็หยิบมาใบหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็ได้มีการเจิมก็เป็นเส้นไล่เส้นนั่นละนะคะแล้วเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะว่าตัวเลขที่อยู่บนบัตรใบนี้คืออะไรค่ะพี่น้องนะคะเตรียมปากกามาจดค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าคลิปที่ได้ขึ้นให้เบิ่งหลายคนเบิ่งบ่ทันอย่างแน่นอน แม่นสิกดรีปานใดนี่ก็เบิ่งบ่ทันจังได๋ก็เบิ่งบ่ทันค่ะพี่น้องแอดมินก็ยังเบิ่งบ่ทันแต่ว่า ต้องแบบ เอิ้นว่าจังได๋ล่ะค่ะพี่น้อง ต้องละเอียดคักเด้ต้องเอิ้นว่าขยับคลิปเลื่อนคลิปไปคลิปมาพี่น้องแอดมินจังได้เห็นตัวเลขนะคะ เตรียมปากกามาจดนะคะสำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่บนธนบัตรใบนี้พี่น้องก็คือ สองศูนย์สามแปด ค่ะพี่น้องอีกที่หนึ่ง สองศูนย์สามแปด โอ้โห ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็น สองศูนย์ก็งาม สามแปด ก็งามค่ะพี่น้อง หรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาวันเถาะบ่เป็นตาถิ่มบ่เป็นตาพลาดจักโตวันเถาะสองศูนย์สามแปดนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางวันเถาะมาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องผู้นี้บอกว่าสาธุค่ะขอให้ออกสามตัวตรงๆค่ะจะได้มีเงินใช้ปีใหม่ค่ะพันนะพี่น้องนี่ส่วนมากก็บอกว่า ตัวใดล่ะพันนะพี่น้องเพราะว่า ก็คือจังคลิปที่ได้ขึ้นให้เบิ่งนั่นล่ะมันบ่อ่าชัดเจนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะอ่าแต่ว่าก็เห็นแบบล่างๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่านี่แหละแอดมินก็ได้มีการเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์อีกที่นึงค่ะพี่น้องว่าเห็นตรงกันบ่ปรากฏว่าก็เป็นตัวเดียวกันนั่นล่ะสองศูนย์สามแปดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆนะคะแอดมินก็มองว่าในวันที่หนึ่งที่สิฮอดนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเฮาก็จดไว้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเฮาเก่งไว้ตั้งแต่มื้อนี้ล่ะไปจนฮอดวันที่หนึ่งมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะก็เหลือเวลาอีกประมาณหกวันเท่านั้นนะคะก็เฮาเก่งไว้ตั้งแต่มื้อนี้คันบ่ออกก็บ่รู้ว่าสิว่าจังได๋แล้วนี่ล่ะแอดมินก็สิแบบมีการออกมาอัปเดตตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะว่าได้ตัวใดแน่เลขนี่ล่ะบอกแล้วสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านอีหลีวันเถาะนะคะนี่ล่ะเพิ่นก็สิมักแบบเอิ้นมาไปอ่าถามอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับตัวเลขจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องสองศูนย์สามแปดมักตัวใดกะลองจับใส่กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไม่แน่อาจจะเป็นสองศูนย์สาม เลขทั้งหน้าสามตัวก็ได้หรืออาจจะเป็นศูนย์สามแปดอันนี้ก็นี่ล่ะลองอ่าพิจารณาเบิ่งวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขน้องอุ๋งอิ๋งบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งนี่ออกอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องบ่แน่มื้อแลงนี่อาจสิไปทางต่างประเทศก็ได้มื้อนี้วันพุธอาจจะมาทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะบ่อยากให้ พลาดจักโตวันเถาะมันสิว่าออกมานี่เสียดายเด้บัดนี้นี่ทันบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องก็ได้เอามาบอก เอฟ ซี แฟนคลับก็ขอให้โชคดีปีใหม่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ